สบายดีไม่นี้สิมาแนะนำการหลินเพลงแม่ห้างลูกสามของอาจารย์กีดาเพชรเพลงนี้กีสิลินอยู่ในคีย์โดมิเนอร์ก็จิมีโดมิเนอร์เลซัฟฟามมเนอร์ซอนมมเนอร์แลกาลาซัฟรเรียกว่าบีเบมอนขึ้นดมิดก,ก็เป็นเสียงวายซีก่อนสีคอนเกิล 啊。 ไล่กาทอนสโลว์ตอ,อนกินกับเป็นเสียงออนอนะแซกโซโฟนเนาะเสงกีตาต่อไปกัน រ្្ៃែនៅ៏ែ់ជ្្្្្្ែ สาอีกท่นหนึงเอาแต่ลูกนี้ขึ้นมาเรียนรามขึ้นมาซอนฟ้า ทอนล่งกับสีแบบเดียวกันแล้วก็ตอนห้องกับซอยกันจะมีเสียงไวซีเสียงกีตาร์เสียงแซกโซโฟนสามเสียงนี่แหละใช้สามเสียงนี่เอาลองไปฝึกบึงเนาะสำหรับอาจารย์ท่านได้ที่กำลังเฮียนคีย์บอร์ดใหม่ขอขอบใจ